พร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้วครับช่วงล่าง 3 ตันสำหรับ Revo Z Edition นะครับเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 3 แผ่นนะครับแหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับใช้โช้คอาร์มาด้าแกน 20 มิลเพิ่มเหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วยป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดนะฮะทั้งสองข้างครับช่วงล่างสวยๆนะครับนี่ฮะ ส่วนทางด้านหลังนะครับเราจะเปิดช่วงเด้งให้เยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้เขาจะไปใส่ตู้ทึบนะครับแหนบชุดบนก็จะลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับเหลือช่วงเด้งให้ประมาณ 1 นิ้วนะครับส่วนทางด้านหน้านั้นนะครับเราก็จะเปิดช่วงเด้งให้นะฮะ ประมาณ 1 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ หรือ 1 นิ้วนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรถเอาไปใส่ตู้ทึบก็จะย่อลงมาอีกหน่อยนึงนะครับแหนบใช้ของสามิตรนะฮะนี่ครับช่วงหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ คันนี้นะฮะเปลี่ยนกระทะล้อด้วยนะครับเป็นกระทะล้อของชอรุ่งเรืองเป็นขอบ 15 กว้าง 7.5 นะครับกระทะล้อไม่ล้นไม่ถ่างนะครับให้ดูครับ นี่ฮะไม่ล้นไม่ถ่างเห็นไหมครับทรงสวยๆนะครับสมัยนี้ใส่ล้นใส่ถ่างเกินก็ตำรวจจับนะครับนะฮะกระทะล้อ ไม่ถ่างจนเกินไปนะครับนี่ฮะออกมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับคือไม่ล้นไม่ถ่างนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ ช่วงล่างสวยๆครับนี่ฮะ เน้นเอาไปใช้งานกันนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ